ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีจุดเริ่มต้น ในความมืดย่อมมีแสงสว่างเสมอ และต้นทุเรียนต้นนี้เป็นต้นบรมครูจุดเริ่มต้นของการมีสวนทุเรียนของเรา จากต้นทุเรียนต้นเดียวต้นนี้ทำให้ในขณะนี้เราได้ขยายปลูกเพิ่มอีก 400 ต้น ถ้าไม่มีต้นทุเรียนต้นนี้ เราก็คงจะไม่ได้มองเห็นว่าเราก็สามารถเป็นเจ้าของสวนทุเรียนได้ ขอบคุณครับ